สาธุชนผู้เจริญในธรรม ในลำดับต่อไปนี้ จะเป็นบทพระพุทธมนต์ พระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จเจ้าพระคุณ พระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาชินบัญชร โปรดตั้งนะโม 3 จบ แล้วระลึกถึง และบูชาเจ้าประคุณสมเด็จ ด้วยพระคาถาดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวาทะเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชกังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชทุปัทวา อาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมะหีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ